สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันอาทิตย์ที่สิบห้ากันยายนคศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านหินเหล็กไฟสามชัยวิเศษสุขหรือเกียรติพรเทพหรือสิทธิธรณีนะครับนักชกจากเมืองมะขามหวานจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแต่ทว่าซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติพรเทพที่เมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมาน้ำหนักไปปล่อยที่ห้าสิบห้ากิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรนะครับ วันนี้เจอกับทางด้าน ไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์หรือเจริญเมืองมวยไทยหรือทวินสเปเชียลนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยสอรุ่งศักดิ์ ย่านพระรามสองนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้าน หินเหล็กไฟสามชัยวิเศษสุขชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี สำหรับสไตล์การชกของด้านไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์นะครับก็เป็นมวยสูงยาวเข่าดีเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายโยนแทงแล้วก็มี ไอ คิว มวยดีแล้วก็ชั้นเชิงดีวันนี้ได้ใหญ่ได้ลอยได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์นะครับ ส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไป ชนะคะแนนบุเรงนองลูกเจ้าพ่อโรงต้มเมื่อวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองร้อยหกสิบเจ็ดที่ช่องเจ็ดสีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านไทยแลนด์เล็กสอรุ่งศักดิ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านหินเหล็กไฟสามชัยวิเศษสุขกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยหมัดนะครับเตะขาต่อยหมัดนะครับประเภท ไฟเตอร์ครับแรงทุกลูกทุกดอกลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านหินเหล็กไฟสามชัยวิเศษสุขนะครับ สำหรับฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับ ก็ไปชนะคะแนนเมืองลำพูนสวนไฟในยิ้มนะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านหินเหล็กไฟสามชัยวิเศษสุขนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมก็ชอบไปที่มวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับขวางหน้าดันแทงวันนี้ต้นต้นยกหนึ่งยกสองนี้ กันหมัดได้ยกสามยกยกสี่นี่ก็เข้าวินอย่างลอยลำนะครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้าน ไทยแลนด์เล็กสอลุ่งศักดิ์นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านแก้วนาคาอบจนครพนมหรือเดวิดมอทัศนัยนะครับนักชกจากจังหวัดนครพนมแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับอยู่กับป๋าชุนเกียรติเพชรแล้วก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์หรือแสนเก่งโรงเรียนผู้วิทยาหรือทรัพย์สินพรมงคล หรือสอสุภารัตน์นะครับแฝดน้องของแสนไก่โรงเรียนผู้วิทยาหรือเจ้าเพชรเกียงไก่นะครับนักชกจากเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมาแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์โดยมีกุหลาบขาวณนนทชัยเป็นผู้ฝึกสอนและก็ฝึกซ้อมแล้วก็มีซอเอเมืองนนท์แล้วก็สมจิตแว่นแก้วนะครับให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่น้ำหนักปล่อยอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านแก้วนาคาอบจนครพนมชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับ ก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับ ก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องสาดแข้งขวางหน้าดันแทงหลักเหลี่ยมดีหักเทดีและก็แข็งแกร่งแข็งแรงผิวครับเป็นมวยที่ ผิวได้ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปแพ้คะแนนคอลัมน์ผ้าเบรกคอมแพคเมื่อวันที่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านแก้วนาคาอบจนครพนมกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องเตะขวาต่อยขวา แล้วก็ตีนหน้าดีหมัดต่อยแรงครับแล้วก็เป็นมวยเจ้าบ้านบรรยากาศดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนเลียวยะโอคูวากินะครับเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านแก้วนาคาอบจนครพนมนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับผมมองว่าเด็กคนนี้เก่งครับฉลาดหลักเหลี่ยมดีครับแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรแสนชัยจิตเมืองนนท์นะครับ ให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลหรือเชษทุ่งว้าหรือสอสราวุธยิมนักชกจากจังหวัดสตูลแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับอยู่กับป๋าชุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านพลอยขาวสิทธิ์เจการหรือออุดอุดรหรือ วี เค เขาใหญ่หรือสอสละชีพหรือจอพัทลียาหรือลูกลักสอเจนสตาร์นะครับนักชกจากเมืองช้างจังหวัดสุรินทร์แต่ทว่าซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์เจการที่สุรินทร์นะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยเก้าปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านพลอยขาวสิทธิ์เจการชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยเก้าจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี สำหรับสไตล์การชกของด้านพลอยขาวสิทธิ์เจการนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับเปิดเกมเตะต่อยขวาคอล็อกตีเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านพลอยขาวสิทธิ์เจการนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านบุญชัยสอบุญมีฤทธิ์ในยกที่สี่นะครับเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านพลอยขาวสิทธิ์เจการนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งขวางหน้าฟันศอกเก่าเก๋าเกมหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดี และก็ฝีมือดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับสำหรับฟอร์มหลังของเขานะครับ สี่ห้า ฟอร์มหลังนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับวันนี้จัดไปฟอร์มล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนซุปเปอร์ไบค์ปอพิคเนตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วิกหมอชิดนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมก็ยังชอบไปที่ทางด้านพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปอีกห้าดาวครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีหรือปอเพชรศิริหรือวุฒิชัยจากโก้ วี ไอ พี นะครับซึ่งเป็นพี่ชายของนิติกรสวนน้ำทานคีรีนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่ซ้อมที่ค่ายมวยสวนน้ำทานคีรีที่จังหวัดกระบี่นะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบเอ็ดกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้าน ฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นหรือสอภูลสวัสดิ์นะครับซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าฉัตรเพชรสอภูลสวัสดิ์นะครับเป็นนักชกจากกรุงเทพพระมหานครซ้อมในค่ายมวยแสงมรกตย่านราชดำเนินนะครับอยู่กับเสี่ยท็อปแสงมรกตนะครับดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบกิโลกรัมส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นนะครับเป็นมวยเก่าเก๋าเกมฝีมือครบเครื่องคล่องแคล่วว่องไวหลากหลายและก็เป็นมวยที่ตีหัวเข้าบ้านเข้าออกรวดเร็วเหลี่ยมเชิงดีแล้วก็ ฉลาดครับติดถอยแต่ว่าออกอาวุธครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นนะครับก็ไปชนะคะแนนราชเดชทีเอ็นมวยไทยยิมเมื่อวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของน่านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยหมัดแล้วก็ขวางหน้าปั้มตีเข่าในเหนียวแน่นบูดุดันครับมีโต้มีฮึดตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไป ชนะคะแนนชายโทนวออุรชาเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมสองร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินศึกใหญ่นะครับ เพชรยินดีนะครับวันนั้นครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านวุฒิกรสวนน้ำทานคีรีนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้าน ฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นนะครับผมมองว่าอาวุธหลากหลายเจ้าเล่ห์และก็ เก่าเก๋าเกมชั้นเชิงดีวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านฉัตรพลอยพอหอมกลิ่นนะครับให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮ่งเฮ่งรวยรวยสวัสดีครับ